สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วกับคลิปคุณกับเขานะคะ ชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินก็ได้แก่กันย์พฤษภมังกร ช่วงครึ่งหลังสิงหาคมนะคะ มาดูกันเลยคุณกับเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะคุณนะเหมือนจะมีความวิตกกังวลอะไรนะคะ The Moon ขึ้นมาเลยค่อนข้างมากนะคะณตอนนี้ไม่อยากบอกใครเป็นความเก็บความทุกข์ความเศร้าหรือความวิตกกังวลอะไรไว้ในใจก็เป็นไปได้ณตอนนี้นะคะแต่มีไพ่ Judgment หมายความว่าตอนนี้คุณอาจจะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจกับคนของคุณนะคะ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่รอคอยการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็รอคอยการตัดสินใจอยู่ก็เป็นไปได้ คุณกับเขานะ มีความเป็นคู่นะคะ Judgment นะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างกำหนดมาแล้วเนาะ มีบุญสัมพันธ์ร่วมกัน อาจจะเป็นคู่ที่ต้องมาเรียนรู้กันในชาตินี้อีก แต่เคยทำบุญร่วมกันมาในอดีตชาติแน่นอนนะคะ คุณกับเขานะ แล้วคุณกับเขาคืออาจจะเป็นคนที่พูดตรงๆมีไพ่ Wheel of Fortune ด้วยนะคะ กับแปดไม้ คือมองว่าจังหวะชีวิตของคุณณตอนนี้นะ ชาวธาตุดินนะคะ คุณอาจจะได้หมุนได้วนมาพบกับเรื่องราวอะไรเก่าๆ คนเก่าๆก็ได้ที่เคยพบเจอกันอาจจะเป็น เพื่อนนะคะ หรือว่าคนรู้สึกดีตั้งแต่เด็กๆนะคะ มิตรภาพในวัยเด็กก็ได้นะคะ แล้วก็วนกลับมาเพื่อจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง คนที่คุณดิวอยู่อาจจะเป็นลักษณะนี้ก็ได้ คืออาจจะเป็นคนที่เคยเจอกันนานแล้วนะคะ แล้ววนกลับมาเจอกันอีก หรืออาจจะเป็นคนที่เคยเจอกันแล้วในวัยเด็กนะคะ แล้วเขาก็วนกลับมาอีกในชีวิตของคุณนะคะ คือจริงๆแล้วไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยขึ้นมากงล้อแห่งโชคชะตาหมายความว่า ถ้าคุณคู่กันแล้วอ่ะให้ตายเหอะยังไงก็ไม่มีทางแบบแคล้วกันไปได้อ่ะประมาณนั้น แล้วมี judgment ด้วยเมื่อกี้ก็หมายความว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้กำหนดมาแล้วอ่ะว่าคุณทั้งคู่เป็นมีความเป็นเนื้อคู่กันนะคะอาจจะมาตั้งแต่อดีตชาติ แล้วพอมาตอนนี้มาเจอกัน คุณก็ต้องเหมือนเรียนรู้อ่ะมาเรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือยังไงซะไม่มีทางตัดกันได้พ้นนะคะ ยังไงก็ต้องเจอกันนะคะ คนที่คุณดิวอยู่อาจจะมีพลังงานความเป็นคู่ค่อนข้างมาก และก็เป็นคนที่ อาจจะต้องดูใจกันนานก็ได้นะคะ เพื่อที่จะลงเอยกันอย่างเงี้ยอืมอาจจะแบบว่าเคยห่างกันไปแล้ว แล้ววนกลับมาอีกครั้งนะคะ เป็นคนเก่าของคุณนะคะ ตั้งแต่แบบโอ้ยสมัยไหนเลยก็เป็นไปได้นะคะ เป็นรักที่ ค่อนข้างจะ ยาวนานกว่าจะได้ลงเอยกัน ตอนแรกอาจจะเหมือนกับว่าสร้างมิตรภาพนะคะ เป็นเพื่อนกันอะไรทำนองนี้ไปก่อนนะคะ กว่าจะที่จะแบบมาลงเอยกันก็เป็นไปได้นะคะ พลังงานตอนนี้เนาะ แล้วจริงๆแล้วอ่ะมีไพ่สี่ไม้เท้านะคะ ขึ้นมากับ The Tower ด้วยเห็นไหมคะ มองว่าคุณกับเขาอ่ะอาจจะมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันก่อนหน้านี้นะ ถึงขั้นแบบนิ่งเงียบกันไปก็ได้ คนของคุณเนี่ยนะคะ อืม อาจจะแบบว่าได้คุยกันถึงเรื่องแบบ อืม ความสัมพันธ์ในระยะยาวไปแล้วก็ได้นะ แต่ว่ามันอาจจะมีอะไรที่แบบขัดแย้งกัน ทำให้คุณทั้งคู่แบบไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้ แล้วก็แบบเกิดอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมากระทันหันก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่าเพิ่งเกิดก็เป็นไปได้สำหรับคู่ของคุณนะคะ คนคุยของคุณ คนรักของคุณ แฟนของคุณเนี่ยนะคะ อืม แต่จริงๆแล้วคุณทั้งคู่อ่ะอาจจะเคยคุยถึงขั้นแบบ เอ่อ ความเป็นครอบครัว อยากจะแบบว่า เอ่อ พัฒนาเลเวลขึ้นไปนะคะ เป็นแฟน เป็นคนรัก เป็นอะไรที่แบบมั่นหมายชัดเจนก็ได้ แต่ว่ามันอาจจะเกิดอาการแบบ คุยกันไม่เข้าใจ หรือมีเรื่องอะไรที่เข้ามาทำให้คุณทั้งคู่อ่ะไม่เข้าใจกันกระทันหัน แล้วเกิดอาการแบบแยกกันอยู่กระทันหัน หรือว่านิ่งเงียบกันไปโดยกระทันหันก็ได้นะคะ ณ ตอนนี้เนาะ เพราะจริงๆแล้วอ่ะ ไพ่บอกว่าถึงคุณจะแยกกันตอนนี้นะ เอาตัวเองออกมาอยู่ในที่ของคุณนะ แต่ยังไงคุณก็ไม่มีวันตัดกันพ้น เพราะว่ามีไพ่ The Devil ด้วยเห็นไหมคะ เอิ่ม สี่ดาบ หมายความว่าตอนนี้คุณพยายามแบบปรงปรงทำใจนะคะ ว่าโอเค ถ้าอะไรมันจะเกิดก็ปล่อยมันไปก่อน คุณพยายามอยู่นิ่งๆในที่ของคุณเนาะ แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะแบบตัดคนของคุณออกไปได้หรอก คุณยังคิดถึงเขาตลอด เขาเองก็น่าจะเหมือนกันนะคะ The Devil เนาะ คือมีความแบบเสน่หา มีความรู้สึกว่า เอิ่ม ชอบซึ่งกันและกันน่ะ ค่อนข้างมากนะคะ เออ คุณทั้งคู่แบบยังคงแบบมีความแบบมีเคมี มีความรู้สึกเดียวกันเหมือนกันนะคะ ยังรู้สึกคิดถึงกันอยู่ตลอดเวลานะคะ คุณทั้งคู่นะ ถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะมีอะไรที่จบกันไปในระยะนี้หรือว่าห่างกันไปนะคะ แต่ไพ่อะบอกว่าคุณทั้งคู่อะมีสิทธิ์ที่จะ เปลี่ยนแปลงอะไรไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้นะคะ Temperance หมายความว่าเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเสมอนะคะ ตอนนี้ มันมีสามเหรียญหมายความว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณทั้งคู่อ่ะอาจจะแบบว่า พยายามที่จะเปิดใจก็ได้นะ ให้กับใครคนอื่นอีกที่เข้ามา แต่จริงๆแล้วคุณทั้งคู่ก็อาจจะยังตัดกันไม่ได้หรอกในหัวจริงๆแล้วอ่ะ แต่ว่า ตอนนี้ถ้าฝั่งเขามีคนเข้ามายุ่ง เขาก็อาจจะเหมือนกับว่าเปิดใจคุยคุยนะคะ แต่ไม่ได้คิดอะไร หรือว่าคุณเองก็อาจจะเหมือนกับว่าอ่ะก็ในเมื่อแบบถ้านิ่งๆเงียบๆกันไป ก็เปิดใจคุยกับคนใหม่ด้วยเลยแล้วกันอะไรแบบนี้ อาจจะมีคนเข้ามาคุยมาแบบทำความรู้จักนะคะ กับคุณทาง สื่อออนไลน์อะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าคุณก็อาจจะแบบว่าดูดูไปก่อน เพราะคุณก็อ่ะพูดง่ายๆ คุณก็ยังไม่ลืมคนของคุณแน่นอนนะคะ ที่มีประเด็นกันอยู่เนี่ยนะเออแต่ไพ่แนวโน้มมันก็คือเป็น temperance อีกอะแสดงว่า จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าแน่นอนนะคะสำหรับชาวธาตุดินนะในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะถ้าพูดถึงเรื่องเนี่ยความสัมพันธ์นะระหว่างคุณกับเขา คุณอาจจะรอคอยเวลาอยู่ก็ได้นะคะ The Hangman เนาะว่าสถานการณ์ต่อไปจากนี้จะเป็นยังไง เขาของคุณนะจะวนกลับมาไหมนะคะจะเข้ามาแบบพูดจาหรือว่าอะไรกับคุณไหมก็มีสิทธิ์เพราะ Temperance มันคือการเปลี่ยนแปลงนะคะไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเสมอนะคือคุณอาจจะได้แบบคุยกันแล้วแบบเปลี่ยนระดับความสัมพันธ์ดีขึ้นก็ได้นะคะหรืออีกในอีกในหนึ่งคุณอาจจะได้เจอคนใหม่ที่เข้ามาหาคุณนะคะชาวธาตุดินและเป็นคนที่ คุณอาจจะต้องปรับตัวเข้าหากันค่อนข้างมากนะคะเพราะเขาอาจจะแตกต่างจากคุณเนาะคนใหม่ของคุณนะคะหรือแม้กระทั่งคุณคนเดิมเนี่ยแหละที่เป็น Wheel of Fortune คู่กันมาเนี่ยตั้งแต่อดีตชาติคนนี้นะคะเขาก็อาจจะกลับเข้ามาแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงแต่คุณกับเขาก็อาจจะต้องมีการปรับตัวเข้าหากันใหม่ค่อนข้างมากนะคะ ปรับตัวสูงเลยแหละ อาจจะเรื่องทัศนคติเรื่องใช้ชีวิตเรื่องทุกอย่างแต่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีค่ะอืมแนวโน้มนะคะโอเคมาดูกันว่า Oracle Card จะแนะนำอะไรนะคะ Angel บอกว่า is it safe for you to love เห็นไหมคะ เขาบอกว่าให้คุณเปิดหัวใจออกมานะคะที่จะให้และรับนะคะพลังงานที่จะเข้ามานี้นะคะไม่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่าของคุณก็ขอให้คุณเปิดเปิดพลังงานเปิดใจรับนะคะรับความรักที่ คุณจะได้รับนะคะ Ask Angel บอกว่า wait มันอาจจะไม่ใช่ตอนนี้แต่คุณก็ต้องรอต้องรอเวลาที่เหมาะสมไม่ใช่ตอนนี้วันนี้พรุ่งนี้แต่เวลาอันใกล้นี้ขอให้แบบตั้งตารอและตั้งตารออย่างแบบ อย่างสบายใจและวางใจนะคะอืม Coffee Cup หมายความว่า meeting นะคะ and conversation ก็คือไม่ว่าใครที่เข้ามาอีกจะเป็นคนเก่าของคุณที่ดิวอยู่หรือว่าคนใหม่ที่จะเข้ามานะคะขอให้คุณนะ ไปหาที่นั่งคุยไปเดทนั่นเองอะค่ะเดทกันก่อนคุยกันนะคะรู้สึกว่ามีความรู้สึกยังไงต่อกันนะคะเป็น friendship ก็คือเหมือนกับว่ามิตรภาพจะ เริ่มจากเพื่อนก่อนใช่ไหมคะคนรู้จักเนาะก่อนที่จะพัฒนาไปเป็นคนรู้ใจเพราะฉะนั้นต่อให้เป็นคนเก่าก็ต้องมานั่งคุยนะคะนั่งศึกษานั่งจีบกันใหม่อยู่ดีหรือกระทั่งคนใหม่คุณก็ต้องไปลองคุยลองเดทกันนะคะอืมก็ต้องมีโมเมนต์นั้นเนาะอืมแล้วก็ Whisper of Healing บอกว่า Acceptance ให้ยอมรับนะคะ เปิดใจนะคะ ยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างของคุณนะคะ ให้มันให้ทุกสิ่งทุกอย่างอะที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณน่ะ คุณต้องยอมรับนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วบางทีอะเราก็กำหนดไม่ได้นะคะ อย่างเช่นเรื่อง Wheel of Fortune หรือ Judgment คู่กันน่ะ ถ้าคู่กันแล้วอ่ะยังไงมันก็ไม่ขาดออกจากกันไปได้นะคะ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะวนกลับมามาสื่อสารมาคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่คุณดิวอยู่ แต่ถ้าเป็นคนใหม่ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะมีความเป็นคู่ของคุณอีกเหมือนกันนะคะ แต่อาจจะเป็นคู่ที่เคยเจอกันแล้วตั้งแต่เด็กหรือในอดีตชาติหรือในชาติที่แล้ว แล้วจะต้องมาเจอกันนะคะ มันกำหนดมาแล้ว คุณจะต้องยอมรับถึงสิ่งที่เบื้องบนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำหนดมานะคะ เราไม่สามารถที่จะจัดการอะไรได้นะคะ บางทีอ่ะมันไม่มีอะไรบังเอิญนะคะ มันถูกกำหนดมาแล้วนะคะ คุณเองเท่านั้นแหละที่จำเป็นที่จะต้องแบบยืนหยัดนะคะ ต่อสู้และยอมรับกับสิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงนะตอนนี้ในพลังงานของคุณนะคะ ชาวธาตุดินมาดูกันเลยว่าเอ่อมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมบ้างนะคะ ช่วงเวลาอันใกล้นี้เนาะโอเค อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมโดยกว้างนะคะ ขอให้ทุกท่านเปิดใจกว้างๆรับพลังงานนะคะ อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ เพราะไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ ถ้าอยากจะปรึกษาส่วนตัวนะคะ ดูส่วนตัวก็เชิญนะคะ รบกวนแอดไลน์ที่ description ข้างล่างได้เลยนะคะ ผู้อ่านยินดีมากนะคะ ที่จะให้คำปรึกษากับทุกท่านนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ ขอให้รักษาสุขภาพกันให้ดีๆนะคะ เราจะต้องผ่านช่วงสถานการณ์โควิดนี้กันไปให้ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงและขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาติดตาม Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านเนาะ ขอให้ติดตามกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ